นี่มันความคิดระดับสุดยอด ผู้ชายคนหนึ่งอยู่บนหน้าผาแห่งอีคุนมี สร้างบ้านที่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยถาวร ทั้งหลังติดตั้งระบบทำความร้อนใต้พื้น เตาผิงแบบฝังและท่อระบายควันแบบยกขึ้น แม้แต่ผนังด้านนอกยังสร้างจากแร่หายากที่พบได้น้อย และต่อมาได้ติดตั้งอุปกรณ์ตกปลาหลายช่องทาง ในป่าก็ยังได้กินปลาดุกรมควันตัวเล็ก ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากหน้าผานี้ เพราะสิ้นเดือนจ่ายค่าเช่าไม่ไหว หวังเต๋อฟาเลยตั้งใจมาหลบภัยชั่วคราวที่นี่ เขาใช้แรงโค่นต้นไม้ใหญ่ตรงๆ แล้วรีบประกอบอุปกรณ์ทำอาหาร ตัดไม้ให้เป็นท่อนๆ จากนั้นปลายสองด้านก็เจาะร่องแบบนี้ ใช่แล้วถ้าอยากอยู่รอดที่นี่ได้อย่างราบรื่น ต้องมีที่พักพิงที่ปลอดภัย และเชื่อถือได้ เมื่อมีบันไดไม้ที่แข็งแรงนี้ ตอนนี้ก็สามารถเริ่มทำงานกับหน้าผานี้ได้แล้ว จากชั้นหินเห็นได้ชัดว่า ดินที่นี่มีความแข็งและนุ่มพอดี ไม่เพียงแต่ประสิทธิภาพการขุดจะไม่ถูกกระทบ ที่พักพิงแบบครบวงจรที่ขุดออกมา ยังคงรับประกันความแข็งแรงได้เพียงพอ เมื่อเต๋อฝากขุดทีละพลั่วค่อยๆขุดทีละนิด โครงสร้างของที่พักก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างอย่างรวดเร็ว ขั้นตอนต่อไปคือการขยายพื้นที่ภายในต่อ เช่นช่องเก็บของขนาดใหญ่ ตำแหน่งเตาผิงแบบฝังในก็ต้องเตรียมไว้ รวมถึงช่องทางสำหรับปล่องควัน ทั้งหมดนี้เป็นการออกแบบที่คำนึงถึงวิทยาศาสตร์ จากการสำรวจพบว่าวิธีนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายควันได้ถึง 40% แน่นอนว่าการใช้ชีวิตกลางแจ้งนอกจากเรื่องความปลอดภัยแล้ว ความสะดวกสบายก็เป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญเช่นกัน ดูเหมือนว่าเต๋อฝาได้ใช้ความฉลาดขุดร่องเล็กๆบนพื้นดินที่แผ่ขยายออกไปในทุกทิศทาง ใช่แล้ว นี่คือทางเดินใต้ดินที่ให้ความอบอุ่นของที่พักพิงในภายหลัง เพื่อให้มั่นใจในประสิทธิภาพการสร้าง เขาไม่กล้าละเลยแม้แต่นาทีเดียว รวบรวมเถาวัลย์ที่มีความยืดหยุ่นและทนทาน เต๋อฟาเริ่มใช้ทักษะการถักขั้นสูงสุดทันที ด้วยเทคนิคการมัดแบบเอเชียที่น่าทึ่งของเขา ไม่นานนักตะกร้าเถาวัลย์ขนาดใหญ่ก็เสร็จสมบูรณ์อย่างรวดเร็ว ด้านหนึ่ง หลังจากใช้เถาวัลย์ขนาดใหญ่ขึ้นมัดให้แน่น มูโตรันก็แปลงร่างกลายเป็นมูโตหลง ถามหน่อยว่าเชื่อหรือเปล่า ใช้เวลาและความพยายามมากขนาดนี้ในการถักสิ่งนี้ แน่นอนว่าก็เพื่อรวบรวมวัสดุสำหรับสร้าง เขาไม่แม้แต่จะมองวัสดุรูปทรงอื่น ฮ่าฮ่าเป้าหมายของเขาคือแผ่นหินที่มีรูปทรงเหมือนกันทั้งหมด ความหนากำลังดี เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการปิดร่องนำความร้อน สมบูรณ์แบบมาก ในระหว่างการขุดเมื่อสักครู่นี้ ดินที่เกิดขึ้นมีประโยชน์มาก ผสมกับน้ำเพื่อเพิ่มความเหนียว ปั้นเป็นก้อนเพื่อให้ง่ายต่อการขนย้าย การกระทำที่ดูเหมือนไม่ตั้งใจแต่จริงๆแล้วใส่ใจในรายละเอียด ใช้ดินเหนียวเหล่านี้เติมช่องว่างระหว่างแผ่นทั้ง 10 เมื่อแห้งแล้วจะสามารถยึดติดกันได้แน่น ไม่มีวันแยกจากกัน ส่วนการทำควันต้นหอมยิ่งเกินไปอีก เห็นเดอฟ้าแบ่งไม้เป็นสองส่วน แล้วใช้สิ่วเจาะภายในทีละนิด แม้ว่ากระบวนการจะน่าเบื่อ แต่เดอฟ้าก็ทำด้วยความสนุกสนาน หยิบกิ่งไม้ที่ต้นไม้ใหญ่หลังออกมาเล็กน้อย เมื่อถูกความร้อนก็จะกลายเป็นกาวธรรมชาติที่ดี เตอฟ้าซ้ำมันอย่างระมัดระวังบริเวณขอบเปลือกไม้ นำสองชิ้นมาประกบกันแบบนี้ก็จะติดแน่นเข้าด้วยกัน แน่นอนว่าต้องมัดให้แน่นอีกที ติดตั้งท่อระบายควันแบบนี้เพิ่มความเท่ได้เต็มที่ หลังจากเตรียมงานล่วงหน้าอย่างเต็มที่แล้ว ต่อไปก็คือการสร้างผนังด้านนอก วิธีการประกอบยังคงมีความพิถีพิถันและจริงจัง ปลายไม้ถูกเหลาให้แหลม จากนั้นก็เจาะร่องเพื่อเชื่อมต่ออย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากประกอบแล้วก็เจาะรูเล็กๆ เพื่อให้ยึดติดได้ง่าย แล้วเจ้าหนุ่มนี่ตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ เมื่อเขาวางไม้สนลงไป ฉันถึงได้รู้ว่านี่มันก็แค่ไม้โยกง่ายๆนี่เอง เมื่อมีโต๊ะทำงานรุ่นประหยัดนี้ เดอฟาเริ่มตกแต่งไม้สน ซึ่งเป็นกระบวนการที่ใช้เวลานานและเหนื่อย เพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่ได้โกง ทุกขั้นตอนถูกถ่ายทำในฉากเดียว เมื่อมีแผ่นไม้เหล่านี้จึงเริ่มการทำแม่พิมพ์ทำร่องในตำแหน่งที่เหมาะสม จากนั้นนำมาประกอบเข้าด้วยกันเหมือนต่อบล็อก เพื่อให้มั่นใจว่าการสร้างในขั้นตอนต่อไป ต้องใช้แรงอย่างเต็มที่ จึงได้สร้างแม่พิมพ์หลากหลายรูปทรง เพื่อให้เข้ากับก้อนดินจากรังมดคุณภาพดีเหล่านี้ ที่สามารถทำให้ที่พักพิงที่สร้างขึ้นดูสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น วิธีการก็ไม่ได้ซับซ้อนมากนัก เพียงแค่ทุบก้อนดินจนกลายเป็นผงละเอียด จากนั้นผสมกับน้ำในสัดส่วนที่เหมาะสม นวดให้เข้ากันจนส่วนผสมรวมเป็นเนื้อเดียว แล้วนำไปใส่ในแม่พิมพ์เพื่อขึ้นรูป จากลักษณะความเหนียวหนืดก็สามารถบอกได้ว่ามีความยึดเกาะที่ดีมาก ค่อยๆ ปลูกกิ่งไม้ลงไปอย่างระมัดระวัง จากนั้นใช้ดินเหนียวปิดทับเพิ่มเติม สุดท้ายขัดผิวให้เรียบเนียนอย่างละเอียด เว้นระยะแล้วแทรกท่อนไม้เล็กเข้าไป รอให้แห้งสนิทก็พอ แม้วิธีทำแม่พิมพ์อื่นๆ จะต่างกันเล็กน้อย แต่ขั้นตอนก็คล้ายกันมาก รอจนพวกมันแห้งสนิท ช่วงเวลานี้เขาก็ไม่ได้อยู่ว่าง เขายังต้องทำแม่พิมพ์อิฐดินอีกอัน ทุกคนรู้ดีว่าเจ้าหนุ่มคนนี้ขึ้นชื่อเรื่องความอดทน ไม้เนื้อแข็งชิ้นหนึ่ง ถูกเจาะกลวงด้านในอย่างสมบูรณ์ ขั้นตอนนี้ไม่มีการโกงแม้แต่น้อย ผมรับรองได้ แบบนี้ช่วยให้ถอดแบบได้ง่ายขึ้น จากนั้นก็สามารถทำอิฐดินได้อย่างมั่นใจ ขั้นตอนนี้ยังคงต้องใช้เวลามากและพลังงานเยอะ อิฐดินแบบนี้เต๋อฝ่าทำไม้หลายร้อยชิ้นในคราวเดียว ยังคงทำเหมือนตอนที่แปรรูปไม้ก่อนหน้านี้ เขาเตรียมวัสดุสำหรับสร้างโครงไว้มากมาย ส่วนวิธีการประกอบ แน่นอนว่าเป็นโครงสร้างแบบดั้งเดิม แค่การเตรียมงานที่ยุ่งยากเหล่านี้ เต๋อฝ่าใช้เวลาไปถึง2 สัปดาห์เต็ม เพราะต้องมั่นใจในคุณภาพ ต้องใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่าง ห้ามมีความแตกต่างแม้แต่นิดเดียว อย่าดูถูกเด็กคนนี้เพราะอายุยังน้อย จากฝีมือที่น่าทึ่งของเขาไม่ยากที่จะเห็นว่ามีประสบการณ์การสร้างอย่างน้อย2 ปี คุณก็พูดถึงปัญหารายละเอียดพวกนี้สิ เต๋อฝากขุดหลุมเล็กๆที่หน้าประตูให้ลึกพอ แล้วติดตั้งอย่างเรียบเนียนแบบนี้ เติมดินกลับเข้าไปและอัดให้แน่น ความสูงที่ด้านบนก็ทำได้อย่างแม่นยำ อิฐดินที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ก็แห้งสนิทแล้ว แม้จะไม่ได้เผา แต่จากเนื้อสัมผัสความแข็งแรงไม่แพ้การเผาเลย เหมือนการก่ออิฐนำแต่ละก้อนมาประกอบกันให้แน่นหนา ค่อยๆก่อขึ้นไป อิฐดินเหล่านี้ล้วนเป็นผลงานที่เขาทุ่มเทอย่างเต็มที่ ดังนั้นตอนประกอบขึ้นเขายิ่งตั้งใจมากขึ้น เมื่อวางแถวแรกเสร็จเรียบร้อย เขายังใช้ดินโคลนเติมกลับเข้าไปบางส่วน หลังจากก่อชั้นที่2เสร็จอย่างราบรื่น แม่พิมพ์ของเตาผิงก็เกือบจะพร้อมใช้งานแล้วในตอนนี้ เขาประกอบผนังเตาอย่างระมัดระวังให้มีความประณีตและทนทาน เพื่อนๆที่ละเอียดอาจจะสังเกตเห็นว่าสิ่งนี้มี2ชั้นบนและล่าง ถูกต้องด้านล่างนี้คือทางเข้าที่เชื่อมต่อกับช่องทางทำความร้อนใต้พื้นทั้งหมด เต๋อฟ้าใช้ฝ่ามือเป็นแผ่นรองกลับด้าน เปลี่ยนกำปั้นให้กลายเป็นหัวหมาป่า กำแพงด้านนอกก็ค่อยๆสูงขึ้นตามกาลเวลา วันเวลาผ่านไปไม่รู้กี่วันแล้ว การก่อสร้างกำแพงด้านนอกก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ ประกอบกรอบหน้าต่างที่เตรียมไว้ล่วงหน้า และปรับปรุงส่วนอื่นๆให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ในที่สุดเต๋อฟ้าได้สร้างที่พักเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมด แก้ปัญหาที่อยู่อาศัยเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ต้องเป็นเรื่องอาหารแน่นอน เขาได้สร้างสิ่งที่คล้ายกับราวตากถุงเท้า แล้วติดตั้งเบ็ดตกปลาจำนวนมาก ขณะที่เขากำลังเตรียมกลับค่าย พืชลึกลับบนพื้นดินก็ได้ดึงดูดความสนใจของเขาอีกครั้ง หลังจากขุดค้นอย่างลึกซึ้ง มันฝรั่งอวบอ้วนหลายหัวก็ปรากฏตัว นี่ไม่ใช่การเพิ่มอาหารหรอกหรือ เอาไปเลยตรงๆ กลับมาที่แคมป์ เต๋อฟ้าก็รีบก่อไฟขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เริ่มย่างมันฝรั่งก่อน อีกเดี๋ยวก็จะได้กินแบบพร้อมเลย พร้อมกับควันบางๆที่ลอยขึ้นช้าๆ มันฝรั่งก็ย่างจนกรอบนอกนุ่มใน กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว พอบดมันฝรั่งทีละนิดๆ เด็กคนนี้คิดจะใช้สิ่งนี้ตกปลา ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ใช่คนตกปลา แต่ใช้มันตกปลา พูดตามตรงฉันก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก เห็นเพียงการสร้างเขื่อนเล็กๆอย่างรวดเร็ว ขนาดพอดีสำหรับใส่อุปกรณ์จับปลาอัตโนมัติ ตอนนี้สามารถปล่อยมือได้แล้ว ไม่ต้องใช้มืออีกต่อไป ไปทำอย่างอื่นแล้ว ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแบบนี้ ประสิทธิภาพของอุปกรณ์จับปลาสูงสุด ครั้งเดียวก็เพียงพอต่อความต้องการอาหารมื้อหนึ่ง ผมอยากจะบอกว่ามันฝรั่งตกปลานี่ไม่มีปัญหาจริงๆใช่ไหม สำคัญคือสิ่งนี้ใช้ได้ตลอดเวลา ใช้งานซ้ำได้ 24 ชั่วโมง ทำให้คุณไม่ต้องหิวเลยเมื่ออยู่กลางแจ้ง จัดเรียงให้เรียบร้อย แล้วนำไปหมักกับหัวหอมควัน รสชาติรับรองว่าอร่อยแน่นอน ระหว่างที่รมควัน เตอฟ้าเตรียมจานผลไม้และผักรวม บอกเลยว่ามาถึงขั้นนี้ไม่ง่ายเลย ขอบคุณพวกคุณทุกคนที่ทำงานหนัก